วันนี้มีนัดจะไปดูบอลบ้านไอ้แฟม เพราะว่ามันเป็นจ่าฝูงวันนี้ อาร์เซนอลเจอกับลิเวอร์พูลนะสี่ทุ่มครึ่ง แล้วก็ ก็เลยต้องไปเยือนหน่อยนะ เพราะว่าตัวมันค่อนข้างมั่นใจ เดี๋ยวลองโทรหามันนะ ผมจะวิดีโอคอลหามันว่ามันมั่นใจขนาดนั้นเลยเหรอว่า อาร์เซนอลเนี่ยจะขยี้ลิเวอร์พูล เดี๋ยวรอมันรับโทรศัพท์ก่อน มึงมั่นใจมากใช่ไหมมึงจะ
ได้มี
มึงมึงจะขยี้กู
มีเสื้อใส่ด้วยเดี๋ยวกูไปเปลี่ยนก่อน
มึงจะขยี้กูขนาดนั้นเลยเหรอ มึงจ่าฝูงแล้วมึงอยากจะขยี้กูเงี้ยเหรอ
เปล่า ไม่อาร์เซนอลฤดูกาลนี้มันแบบทรงดีนิดนึงไง
อ่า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 ทรงดีทรงดีแต่แต่เสียงเสียงไม่ดีแล้วนะมึงอ่ะเสียงทรงมึงอ่ะ
อืมกลับบ้านเช้า เมื่อเช้า
<laughs> โอ้ยไอสัตว์ กูออกไปได้เลยไหม
ไม่ ได้นี่กูลงมาเก็บข้างล่างเนี่ย
อ๋อโอเคโอเคจัดโอ้โหนี่จัดจัดสถานที่แล้ว คือคือ
ใช่ใช่
คือสนามเนี่ยพร้อมละพร้อมจะบดขยี้หงแดงกูโอ้โห
พร้อม แน่นอน
โอ้ไอสัตว์
อืมเดี๋ยวเปิดแอร์ฉ่ำๆรอเลย
ไอสัตว์มั่นใจมากจัดสถานที่รอแล้ว โอเคมาเดี๋ยวไปเจอมันที่บ้าน
อ๋อ
เตรียมพร้อมไอ้สัตว์ เดี๋ยวเจ้าเฮ้ย กูลืมเลยวะ
ลืมอะไร ลืมเหล้า
ลืมเล่าไอ้เหี้ยเอ
ไม่เป็นไรเดี๋ยว้ไปซื้อได้
ย
ยิงได้
ปิดคู่เลย
วันนี้เชียร์ทีมอะไรครับ
ไม่มีมาเป็นมาเป็นคนกลางครับ
ดู
สวัสดีครับ
ไอ้คนไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้คนน้องไอ้นี่ไอ้คนน้องไอ้นี่ไอ้คนพี่ไอ้สัตว์ช่วงนี้มีปากมีเสียง
เออเป็นคนกิน
เอ
เฮียเงียบมาสี่ปี
อ ชวนชวนกูมาดูบอลที่บ้านแบบมั่นใจจะขยี้กูเลยไอ้ไรวันนี้ต้องยอมให้เพื่อนนะ
ดูเสื้อหน่อยดิดูเสื้อหน่อยดิ
เฮ้ยกูใส่มานี่กูยอมใส่มามึงดู ปกติกูไม่เคยใส่เสื้อลิเวอร์พูลดูบอลลิเวอร์พูลด้วย เคยเคยเคยดูครั้งสุดท้ายมึงจำได้ไหมตอนที่ตอนที่ทำงานเอฟเอ็มมึงโทรไปอ่ะ
เออ
วิดีโอคอลไปแล้วกูถ่ายแล้วกูใส่เสื้อลิเวอร์พูลอ่ะ
เออ
แล้ววันนั้นมันเตะกับเชลซีมั้งน่าจะวันเจอหลานลื่นอ่ะ แล้วกูไม่ใส่ดูบอลเลยแต่วันนี้
ให้เกียรตินะใส่ครั้งนี้
เออก็เพื่อนชวนไง
เป็นลางก็
ไม่รู้แต่ว่าเพื่อนเขามั่นใจไงเขามั่นใจเราก็มาด้วยความเป็น
เออ
ไม่ได้มั่นใจชนะคือขอแค่เสมอ
รอง
อ๋อถ่อมตัวถ่อมตัว
พอแล้ว เออเสมอพอแล้วไม่ได้หวังอะไรเลย
อ่า
เพราะว่าเขามั่นใจว่าช่วงนี้เขาบินสูงแต่ได้ข่าวช่วงนี้ก็มีปากมีเสียงกันนะคนนี้
เฮ้ย
มามาร์ติเนลลี่มาร์ติเนลลี่
ผมเป็นคนกลางนะแต่ก็เห็นฟอร์มนะเขามาดีจริงนะ
อ่าดีดีดี
เขามาดีจริงเขามาดีจริง
สิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงมาแล้วนะเพื่อน
เออ
เก่งเป็นไงอาร์เซนอลพอใจไหมสิบเอ็ด
ครับพี่
นี่
ตัวแรก
เอ่อ
นิดนึง
แต่ไม่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์พี่มันไม่ได้ขาดซินเชนโก้ของผมไป
พูดไปก่อนพูดไปก่อนพูด
เขาใช้ใครอ่ะ
ใช้โทมิยาสุมาแทน
สุวิสุ
แสดงว่าน่าจะยืนแบ็กซ้ายใช่ไหม
ใช่พี่ให้เป็นไว้ยืนที่เดิมแบ็คขวา
ใช่
แต่แบ็คเบนไว้แม่งชอบมากนะพอมาเล่นแบ็คขวาลุยดีอ่ะ
โอเคเลยใช่ไหมพี่
เออพี่ชอบนะ
ปกติมันอยู่ทีมเก่ามันก็เล่นแบ็คขวาใช่ไหม
เล่นเซนเตอร์หาป่ะ
มันเล่นเซนเตอร์
เซนเตอร์เหรอ
เออเล่นเซนเตอร์
ตั้งแต่อยู่ลีดเล่นเซนเตอร์มันเป็นเซนเตอร์ที่ออกบอลได้ได้ดี
อ๋อ
เออแล้วก็ตำแหน่งอื่นเหมือนเดิมใช่ไหม
เหมือนเดิม
ใช่ใช่พี่เหมือนเดิมเลย
อืม
ผมเห็นพี่หมึกแล้วผมก็ชื่นใจแล้ว
อืม
อ๋อปาเต้
ครับพี่
อาเต
ปาเต้เขากลับมาอยู่แล้วนี่
ปาเต้ ใช่พี่
ปาเต้คู่กับอ่าชาก้า
ใช่พี่
แล้วก็
ข้างบนก็ซาก้า มาติเนลลี่โอเดกาด
ชุดเดิมเลย ใช่
เออเฮซุสเซนเตอร์ใครนะ
อ่า
เหมือนเดิมซาลิบา
ซาลิบากับอ่ากาเบรียล
มากันเยส ชุดเดิมเลยพี่
เยเดอร์
อืม
เนี่ยยิงกระจาย
โดนกระจาย
โดน
เชี่ยอะไรมาโดนวะ
เอ้ยบอล
โอ้
ลิเวอร์พูลก็คือลิเวอร์พูล
อืม
ลิเวอร์พูลเนี่ย
นี่นี่มันอันนี้ออกแล้วแผนอันนี้คือแผนมันออกมาแล้วใช่ปะ
มาสี่สี่สองจริงด้วยกูบอกแล้ว
ใช่พี่
ลิเวอร์พูลใช้นี่อลิสัน
อืม
แล้วก็เทนต์มาติปฟันได
สี่สองสาม
ฟันได
ซิมิคาร์ด
หนึ่ง
อเล็กอเล็กซานเดอร์อาร์โน
แล้วก็
อ้าวแผนเดียวกันเลยนี่สี่สามสองหนึ่งอ๋ออันนี้สี่สองสามหนึ่ง
ของลิเวอร์พูลน่าจะกลางคู่เป็นเฮเดอร์สันกับเตียโก้แต่เตียโก้ตอนแรกมีข่าวไม่ได้ซ้อมด้วยว่าไม่ฟิตเนี่ยวันนี้เข็นลง
ใช่พี่
เหี้ยเป็นรองทุกทุกประตูเลยว่ะ
เฮ้ยไม่ได้หรอกบอล
พี่แซมโรโรเบอร์สันเจ็บเหรอ
ซะ โรเบร์ตสันเจ็บเห็นไหมแบ็กซ้ายพี่ไม่มีละ
โอ้ ตัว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 ชอบผมเลยอะโรเบอร์สัน
แบ็กซ้ายนี่ต้องต้องต้องไปเจอกับเอ่ออูเยโกซาก้าใช่ไหม
ใช่
เออ
อ่า
มีซิมิคาร์ดไง แต่ซิมิคาร์ดก็โอเคอยู่ พอที่จะแบบได้ได้น้ำได้เนื้ออยู่ นี่ความหวังคือใครรู้ป่ะ ดาวินนูนเยส
อืมกองหน้ากองหน้า
อ๋อ
สองหน้า
ไอสัตว์ความหวังสูงสุด
เฮ้ย ทรงดีนะ
ไอ้ยี่แต่ว่ากูชอบ
ทรงดีทรงดี
กูชอบมันเวลามันมันอยู่ในเขตโทษแล้วมันหาจังหวะไปจบได้นึกออกปะไอ้วันเจออาร์แจก
อืม
อันนี้คือเขาใช้แผนเดียวกันเลยใช่
อ่ะยิงได้ยิงไปห้าครั้งเลยนะเว้ย
สี่สองสามหนึ่ง
แต่แม่ง
นี่ก็สี่สองสามหนึ่ง
ไม่เป็นประตู
ใช่พี่
เขายังเขาเขายังปรับตัวไม่ได้เรื่องภาษาภาษาอะไรหรือเปล่าที่เขาบอกอ่ะที่กูดูข่าวว่าวันสองสามวันที่แล้วอ่ะ
เออยังมันก็เป็นไปได้หมดแหละ
เออ
แต่ว่ามันน่าจะมีประตูหน่อยเฮียในตอนกลางสัปดาห์ไงอันนี้มันไม่มีอะไรเลย
อีกกี่นาทีเนี่ย
น่าจะมานะ เดี๋ยวดูคู่นี้จบไงเวสต์แฮมกับฟูลแลมนี่นาทีแปดสิบสองเอง
ทำไมวันนี้ไม่ดูเลยใครแชมป์วะบุรีรัมย์หรือทา
อืม
สี่ทุ่มครึ่ง
รอนวะ
นะ
ไอ้บุรีรัมย์หรือทารอนที่เข้าไปชิงวะ
เฮ้ยน้ำเก๊กฮวยกูอ่ะจางหมดแล้วเนี่ย
ได้ดูวะ
แดกกับข้าวไอ้เหี้ย
ล่าสุด
ดาว
เฮีย
พอดี
ไม่เดินเลย
อิ่มหมดไรสัตว์
ไม่ได้ดูเลยพี่
วันนี้เจ็ดเกมอ่ะเฮีย แข่งกันจริงอ่ะ
เอาละ
อืม
ปืนอ่อนให้หน่อย
ยังไงเก่งมั่นมั่นใจมั่นใจมั่นใจ
ไม่ไม่เต็มที่
เฮ้ยทำไมพวกมึงอ่ะพากูมาบ้านแล้วพวกมึงก็ดูแบบ
เออ
เออถ่อมตัว
ถ่อมตัว ไอ้เหี้ย คือพวก
ไม่
ไม่ใช่
มึงอ่ะ
ลิเวอร์พูลก็คือ
ไม่ใช่
คือ
เจอ
ลิเวอร์พูล
ต้องเข้าใจพวกมึงอ่ะ
ทีมเจอทีมใหญ่อะนะก็ถ่อมไว้หน่อย
เอ้ย มันถ่อมเว้ยแล้วพอพอมันชนะนะมันก็อีกแบบหนึ่งนะไอ้เหี้ย
ไม่ใช่มึงเข้าใจว่ามันแหยงปะ
ใช่
มันแหยง
นี่มีสถิติห้านัดอ่ะหลังสุดอ่ะ
เออ
อาร์เซนอลยิงลิเวอร์พูลไม่ได้เลยเว้ย
ใช่มันแหยงมันแหยง มันแหยงมันแหยง
แพ้สี่เสมอหนึ่งอ่ะ เออ
ไม่เขาเขาโขบมาแล้วนะว่ายิง
เฮ้ยแต่ว่าฟอร์มฟอร์ม
ไม่เป็นไร
ลิเวอร์พูลไม่ได้
ฟอร์มมันไม่เหมือนกันแต่นั้นมันคือเรื่องของอดีต
ก็ ปีนี้อาร์เซนอลลุ้นแค่ลุ้นแค่ top four พอแล้ว
โอ้ลุ้นแชมป์ได้เลย
ไม่ไม่ได้ไม่ได้
เฮียมาถึงขนาดนี้แล้ว
เตะไปกี่แมตช์นี่แมตช์ที่เก้าเอง
โอ้ก็ฟอร์มทรงก็ดี รูปแบบการเล่นก็ดี ชนะก็เก็บแต้มได้ ต้องไปวัดกับใครว่าต้องไปวัดกับ
ลุ้น top four พอแล้วผมอะ
แมนซิตี้อ่ะ
โห
มีขาขึ้นขาลง
ตอนนั้นอยู่ที่ไหนอยู่
<laughs> อารอน ตอนนี้ครับ
อืม
เนี่ย
ที่สอง
ถ้าควบคุมมี
ฮะ
ที่สอง
ประแจใหญ่ๆนะ
แล้วก็ถ้าชนะวันนี้
ที่สองเลยเหรอ
ขึ้นที่หนึ่ง
ก็ ก็กลับไปอยู่จ่าฝูงไง
จริงปะเนี่ย
ใช่
นี่
นำแมนซิตี้แต้ม
เออจริง
แต้มหนึ่ง
หนึ่ง
ปะเนี่ย
เออ
นำแมนซิตี้แต้มหนึ่ง
ส่วนอันดับลิเวอร์พูลไม่ต้องไปถามนะที่ไม่เห็นไม่เห็นในตารางวะ
อ๋อ ไอ้เหี้ย
เอ้ยก็ยังกำลังขึ้นมา
อยู่ไกลเหลือเกินไอ้เหี้ย
กำลังขึ้นมา
มันแต่จำนวนเตะมันใครเยอะกว่า
เป็น เป็นท้อเลยสัตว์
นั่นดิ
เนี่ยหมายถึงว่าลิเวอร์พูลกับ
เดี๋ยวก็ขึ้นมา
อาร์เซนอลนะ
นี่กูเตะไปเจ็ดแมตช์เอง
อ๋ออาร์เซนอลแปด
เดี๋ยวต่อไป
อืม
ไปติดเสมอเยอะลิเวอร์พูลนัดนี้ถ้ามีแต้มกลับมาได้ก็โอเค
เอาแต้มเดียวนะแบ่งกันคนละครึ่ง
โอ้ยเหี้ย ก็หวังชนะแหละแต่ว่าถ้าเกิดว่ามันมันก็ไม่ง่ายไงดูฟอร์มดิ มันก็ไม่ได้
งั้นแบบนี้คนก็จับตา
นี่นา
เสียว
เหมือนกันนะ
นะ
แบบนี้คนก็จับตาเหมือนกันนะเพราะว่า
ผมก็ลุ้นเสมอก็ดีใจละ
เพราะว่าฟอร์มอาร์เซนอลมันมาผิดแผกออกจากเดิมไปเลยอะ
มันกลัวทีมใหญ่กูแปลกมากเลย
เจอไปเจอทีมใหญ่ไปกี่ทีมละ
แมนยู
แมนยูอะ
สเปอร์เดี๋ยวนี่สเปอร์ชนะ
สเปอร์กากอืมสเปอร์
อ๋อเหรอ
อืมบอลตอนเหนือสีแดง
นะ
ไอ้สัส
ไม่แต่สเปอร์เขาก็ทีมไอ้นี่นะ top นะโดนมาอย่างเงี้ย
สามหนึ่ง สามหนึ่ง
ก็ให้ไงฟอร์ม
โดนอาร์เซนอลไปแล้ว
อืม
ดี
นั้นน่ะ
อืม
เออ
ไม่รู้แต่ผม
โอเค
ผมว่าลิเวอร์พูลไงก็คือลิเวอร์พูลอะ <laughs> ผมก็เลย
แต่ติดว่าทำไมเขาใช้โทมิยาสึทำไมเขาไม่ใช้เทียนี่เทียนี่ยังมีชื่อสำรองอยู่เลย
ไอ้นั่นเจ็บป่ะ เออ ดูตอนสองทุ่มยังเป็นเทนนี่อยู่เลย
ผมว่าเหมือนเขา
line up อะ
มั่นใจโทมิยาสุมากกว่าป่ะไม่รู้
เนาะอาจจะเป็นไปได้นี่มันมันเติมเติมดีเติม
อืมผมว่าเป็นไปได้ ดูมันไอเนี่ยมันฟิตฝ่า
อาจจะเป็นไปได้ พลังซามูไร อาจจะต้องเอานี่ไงเอามาหยุดซาร่าป่ะ แต่ซาร่าใครก็หยุดได้ชั่วโมงเนี้ย
ไม่ไม่ไม่ดีเหรอ
หลังๆพวกก็ มันก็เล่นดีอะแต่ว่ามันไม่รู้อะมันมันตะกุกตะกักไงไม่รู้
ไม่ได้ฟิตขนาดนั้น
อืม
มันก็ก็กักกักอยู่ต้องใช้คำว่าไงไม่รู้ เหี้ยยิงก็ไม่ได้เออมันก็ยังแบบนี่อยู่ยังไม่
ยังไม่เข้าฟอร์มเหรอ
ยังไม่ใช่ฟอร์มที่แบบว่าก็คือเหมือนว่าถ้ามันฟอร์มมันฟอร์มตกกันแบบทั้งทั้งทีมเลยอะ
อาจจะเล่นดีแบบนี้ก็ได้นะ
มีคนที่ฟอร์มที่ว่ากูว่ามาตรฐานอยู่คนเดียวอลิสันเบเกอร์
โก
ไอ้เหี้ยเซฟอย่างเดียว พวกก็ปั้นเหลือเกิน
แต่เหนียวชิบหาย
แล้ววันวันเจออาแจ็คอะไอ้ก็ว่ากองหน้ามัน มันไม่ค่อยเร็วไงวันนี้มันเจออาร์เซนอลดี เฮซุสเงี้ยเห็นไหมเขาชอบมีลูกที่แบบเลี้ยงไปอ่ะ จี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 มันก็ปุ๊บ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 อย่าง
ล็อกล็อกล็อกยิง
เออ
เงี้ย
ใช่ไหมพี่
เตะผิดเตะพัดพวดเลยทีนี้โดนจุดโทษเลยนะ
แล้วถ่ายตอนเซนเซนโคตรเท่เลยภาพนี้ไม่เก็บไว้อยู่เลย
โมอะไรวะโบ
โมผมเคย
มึงไปถ่ายเดอะแมทมาใช่ไหม
ผมเคยกระทบไหล่ลิเวอร์พูลมาแล้วถึงสนามครับตอนเดอะแมตช์ผมเป็นช่างภาพถ่ายใกล้ๆเลย
อ๋อที่ว่า
กระทบไหล่ซาร่าฟันไดโหแต่ละคน
ที่บอกไปเอาไปเอาหลอกไปหลอกเอาตั๋วเข้าไปนะตั๋วผีนะ
หลอกเฮียอะไรสัตว์ไม่ใช่ เฮียนี่เฮีย
อ๋อที่เป็นสตาฟเก๊เข้าไปหรือเปล่า
เก๋พ่อนะ ไปทำงาน
โอเค
เฮียเดินลอยชายข้างสนามสนามไม่
เออ
เออ
สั่งทำงาน
เหี้ยอยู่ดีไปโผล่ในสนามเฉยเลย วิเคราะห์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 เมื่อกี้วิเคราะห์ละ
เออเกมนี้น่าจะสูสีครับ
เฮ้ยสูสีเลยนะ
สูสีสูสีสูสี
ถ่อมตัวมากเลย
สูสีสูสี
อันดับสองนี่คุยประมาณนี้พอใช่ไหม
ไม่ใช่คือเราไม่ได้หวังเราหวังแค่ top four หวังแค่ top four เพราะว่า
อ๋อ อันนี้ถือว่าเกินคาดไหมตอนนี้
มันเตะไปแมตช์นี้แมตช์ที่เก้าเองยังมองเหี้ยอะไรไม่ออกเลยเออ
อ๋อแต่เกินคาดไหมล่ะเกินคาดไหมจากที่คาดหวังไว้
ก็ ไม่เคยคาดหวังไง
อ๋อไม่เคยคาดหวัง
ก็สามสี่ปีมาไม่เคยคาดหวังกับอาร์เซนอลเลย
เพราะว่าฟอร์มแบบนั้น
คือ ไม่เคยดู
อ๋อ
เช้ามาตอนตื่นนอนก็
มึงเป็นเอฟ ซี เฮียอะไรมาตายไม่เคยดู
ไม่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 ดูคือดูแล้วครึ่งชั่วโมงโดนเม็ดหนึ่งก็ปิดแล้วแล้วก็เช้ามาก็ถ่าย
อ๋อ
live score เอา
อ่า
แค่นั้นเองเออ
อ่าผู้เล่นผู้เล่นออกแล้ว
อืม
นี่รายชื่อมาแล้ว โอ้โหตัวจริง นี่
นี่นี่นี่คนนี้นี่ที่
เดียโก้คันตาล่า
เอ่อภาพชัดสุดเลยนะในกล้องกูอยู่หน้าติดกล้อง
โอ้โหด
เยโดเยโด
โมเมดซาร่า
อืม
อืม
ดาวิน
เฮ้ย ดาวินนูเยสกองหน้าตัวความหวังของกู
ไม่ใช่ไม่ใช่ไปยิงที่ไหนเลยมายิงอาร์นอนกูเละเลยเรียบร้อย
เออ
เฮ้ย อย่าประมาทดิเอวอย่าไปกลัวดิ
เออ
อ๋อนี่มึงออกตัวเชียร์อาร์เซนอลนะไอ้สัตว์กูเห็นมึงลง
เอากูออกตัวแล้วไปดูในเฟ
เออ
มึงลงเฟซบุ๊กอ่ะ
ซกู หน้าเฟซกูออกตัวอยู่แล้วเพราะว่าอะไรเพราะว่ากูรู้ว่าฟอร์มเขาดี
ตัวจริงมาแล้ว
แต่เสื้อสีนี้มีอย่างลายนี้
ไม่
ผมต้องซื้อให้ครบนะเว้ย
อยากย้ายสีเขียวตัวนึง
ตัวเท่าไหร่วะ ตัวเท่าไหร่วะ สามพันกว่าแล้ว
นี่หัวสองพันสองพันเก้า
พันเก้า
เกรดนี้นะ
อันนี้มึงก็ได้ของขวัญมาใช่ปะใครให้
บีให้มา
เฮ้ย
อ๋อบีเหรอ
เออ
เฮ้ย
บีให้มา
เฟี้ยวเลย
สุดยอดจริง
อืม
แล้วมันมีตัวที่แซมซื้อให้ด้วยไม่ใช่เหรอ
อาจารย์ซื้อให้เป็นของสุพรรณ
ปีไหนวะ
โอ้ยนานแล้ว
ไม่อาร์นอนนะ
สุพรรณบุรี
ไม่เหรอ
ม
ไม่มีสุพรรณไอ้แซมซื้อสุพรรณให้กู
เอีอซื้อแต่ซื้อสุพรรณให้
ที่เป็นลายหยักๆกับอาร์นอนน่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่
เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
แซมซื้อสุพรรณให้กู
อย่าไปถามข้อมูลมันเยอะเลยมันไม่อยากบอกก็คือไม่ต้องไปถามมันหรอก
อืม
เออแค่นั้นแหละ
ดูบอลเนี่ยเฮีย
เออไอ้เหี้ยมาถามที่อะไรจะถามว่าจะถาม
จะเตะแล้วเนี่ยบอลจะเขี่ยแล้ว
จะเอา
เอาเหรอ
จะเอาให้พูดให้ได้อ่ะไอ้เหี้ย
โอเคโอเค
ก็คือเลี่ยงเลี่ยงแล้วไง
เฮียเออ
เลี่ยงไม่ตอบแล้วอ่ะไอ้เหี้ยนะ
บอลเขี่ยดูบอลนะ
แล้วช่วงที่แบบว่ายิงเข้านู่นนี่นั่นเราเอา
อืม
อลิสัน
ตัดมาเป็นกรอบเล็กข้างล่างได้ป่าวะในคลิปอะถ้ามัน
ได้
มาตินก็เล่นกับอลิสันนะครับ
ไม่กรอบเล็กๆตอนแบบเฮ้แล้วก็นิดนิดอ่ะนิดนิดนึงแล้วแบบช่วงแล้วเราก็หน้า
ไม่เอา
ซิมิคาส
เราที
ไม่ได้ไป
ลงพื้นห่างตัวแต่ก็ยังไปได้ย้อนหลังใหม่
มีลิขสิทธิ์เขา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ นี่ใส่ก้อยไปดิ
เฮ้ย
เปิดยาวแล้วครับอลิสัน
ไอ้สัส
ทางหน้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย้
เอ ย
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ย
เอ้ยซาลีบา
แต่เกมของอาร์เซนอลแล้วครับ
เฮ้ยไม่ออฟไซด์อ่ะอาจารย์
ไป
มาครับโยซาก้าชี้ใส่ฟันไหนไหลเข้าใน
เฮ้ยเออสวย
มาทางซ้ายทางซ้าย
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ได้ไวเลยอ่ะ
หนึ่งนาทีเย้เก้
มาเลยครับอาร์เซนอล
โอ้มาดีจัดเลย
โอ้โหนี่เป็นจังหวะที่
ไอ้โอ้ยไอ้ไอ้นั่นมาดีจัดเลยอ่ะ
ไม่ยิงใส่ลิเวอร์พูลเลยนะครับ
ล้ำหน้าไปเฮีย ล้ำหน้าเปล่า
โอ้เห็นอะไรวะ
โอ้โหโดนเจาะช่องระหว่างมาติสกับ
โดนจ่ออีกแล้ว โอ้โหเฮียไม่อะไรเลยอ่ะ
นี่
จังหวะที่ลิเวอร์พูล
โอ้โหไม่
ไอ้เหี้ยนั่น
ขึ้นเกม
กัน
มาโอ้เอาเอาจัดเลยอ่ะ
รุกไปแล้วตรงนี้อาร์เซนอลตัดคืนมาได้จากซาลิบานะครับ ซิมิคาสหลุดตำแหน่งไปแล้วครับปล่อยให้ซาก้าตัดเข้าในแล้วต่อไปถึงโอเดการ์ด
เฮ้ยล้ำปะวะ
แทงช่องนะครับแล้ว
ผู้การไม่ยกนะ
ไม่ไม่น่ามันวิ่งสอดมา
ไม่น่าล้ำ
จากซ้าย
ข้างหลัง
ไม่น่าล้ำ
สุดของมาร์ติเนลลี่ครับ
อื้อหือ
ไม่ล้ำไม่ล้ำไม่ล้ำวิ่งหลังเลย
วิ่งตัดหลัง อเล็กซานเดอร์โนเข้ามาแล้วก็ที่เหลือจอๆกับอลิซอนไม่มีปัญหานะครับ
โอเดกาดอีกแล้วไอ้เฮีย
โอ้โหไอ้เหี้ย
แต่ว่าสิ่งที่ผู้เล่น
เฮ้ยวีอาร์
เฮ้ย
ประท้วงกันอยู่
จังหวะนี้เว้ย
จังหวะไหนอะ
มาทางซาก้า
นี่ไงจังหวะนี้จังหวะแรกที่จ่ายทะลุมา
อืม
ซาก้ามารับบอลตรงนี้นะครับ
ไอ้เฮียล้ำเปล่าวะ ไม่ดีใจฟรีเลย
เดี๋ยวต้องไปดูการเช็ค วี อาร์ จาก
เอ้ย
แต่
เดอะแมนครับ
ล้ำ
แต่ตรงเนี้ยไม่ล้ำหรือฟันได้วิ่ง
จังหวะของ
ไม่ล้ำเว้ย
ทางประเทศนี่เนี่ยไม่ล้ำแน่ๆแล้วครับ อ่า
เอ้ยได้ประตู
ได้เว้ยเหี้ยเอ้ยยันแม่
ถ้าอยู่ในลายยอด
ไม่ถ้าไม่ได้ประตูนี่ได้คอนเทนต์มึงเลยนะ
เป็นไง
แค่
แอบแซว
เสียเสร็จเท่านั้นเองครับกาเบรียลเชซุสจับ
เอ้า
ชิบหายแล้ว
ยาวเข้าทาง
เสียง่าย
เจซุส
เยสาครับ
จัง
ชิบหายแล้ว
อุ้ย
บล็อกของทางกาเบรียลมากันเยสเตะมุม
แล้วเสียแล้วตามเลยอะ
คนนี้หน้าตาดีนะ
จังหวะพลิกมาได้ใกล้ๆมีโชต้าแต่ว่ามีตัวประกบคุมนะครับ
เฮียมีดีแค่หน้าตาเดียวหรือไงวะนูนเยสเนี่ย แม่ง
ดูเยสต้อง
ยิงประตูหน่อยดิ
เร็วของ เร็วขึ้นแล้ว
ซาร่าเจอที่เยสุ หลังลอดขาได้ว่ารู้สึกจะเข้ากว่าครับรับได้
หลังก็เล่นดีไอ้เหี้ยมันดูดีไปหมดวะอาร์เซนอลในสัตว์
แล้วดูว่า ไหลตามเส้นมา
โอ้โหสัตว์ที่ออกตัวยับเลย
เชซุส
ไม่ใช่
ส่งลูกได้นะครับ
เนี่ยแม่งคือแบบออกหน้าออกตาเลยอ่ะ
อยู่ในหน้ามา
ไม่ใช่มันมันดูมัน
เอาไปที่ยาสครับ
นึกออกว่ามันมันเหมือนฟอร์มพอมันมาแล้วมันอะไรมันก็ดูดีไปหมด
บอลไปเล่นไปสิบสามนาทีสัตว์แล้วใจเย็น
คืน
โอ้นี่ครับมีมีหลังมือเนี่ยค้ำเข้าจมูกซาก้าไปหน่อยนึง
อ๋อโดนปลายมือ
จังหวะจะ
โอ
นิดเดียวเอง้โถ
แตะบอลนำหน้าไป้แล้วนะครับ
ยเหี้ยเอ ย หีมดไอสัตว์ โดนเหี้ยเลยเลย
นักบอลเจ้านักบอลเจ้าหกบาท
ตรงนี้ได้ลงตัว
เฮ้ย
เฮีย
เฮ้ยเฮียสกัดเขากู
โอ้ ย
เฮีย
แม่เกือบไปแล้ว ไอ้เหี้ยจะเข้าตัวตัวเองไอ้สัตว์ถ้าไม่ถ้าไม่สกัดงั้นก็โดนยิงอ่ะ
อ้าว
ลิเวอร์พูล เล่นจังหวะเร็วขึ้นมาแล้วทำบอลได้แม่นยำนะครับเฮนสันเห็นช่องไปที่ว่างที่
โคตรเสียวเลย แม่งเปิดต่อเลย
เนี่ย
นูนเยสครับข้างในมีตัว
ปึ๊ด
โดนแน่นอน
รอวิ่งอยู่กะป่าได้
อ้าว
เฮ้ยมันมีเสียงอ้าววะ
เทียโก้ถอย จังหวะ
ปิดเลย
ไอ้เหี้ยเก่งไอ้สัตว์
ปิดเลยปิดปิดไลฟ์ปิดไลฟ์สกอร์ไว้เลย
เก่งดูไอ้นั่นเหรออะไรก็เหรอ
ยาว
โอ้
แจ้งเตือนมาแน่เลยไอ้สัตว์
เออ
เข้ามาครับ
เฮ้ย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 
โอ้ยเหี้ย
เฮ้ย
มันอ้าวอย่างนี้นี่เองไอ้สัตว์ เจ๊
นั่นเนี่ยก็
โอ้ย
จะได้ลุ้นแบบ
เฮ้ย
แล้วครับแล้วก็เป็นคู่เดิมครับ
ปิดเสียงแล้ว
เก่งปิดแล้วกอเลยเฮีย
มันเอาไปดูดิ
โอ้
โอ
ไลฟ์สกอร์เป็นเห้ตุ
จังหวะสกัดของดอร์แมน
เห็นมันอ้าวนี่กูว่าไอ้ใครคลองบอลวะเนี่ย
เห็นแม่เอ้ยอ้าว
เสียหายเลยครับ
ถ้าเกิดว่านอนยิงน่าจะเฮ
เออ
เออ
จากจังหวะ
ได้ไหมได้ไหม
เปิดบอล ย้อยขึ้นมาข้างหน้า
เอ้ย
ของทาง
อ๋อนูนเยสไม่ล้ำดิเพราะ
เลสเตอร์โนครับ
เพราะว่านูนเยส
ไม่เหรอ
ดีอา
เพราะ
อืม
ร์ไม่ล้ำหน้าแต่แรกอยู่แล้วบวกกับความผิดพลาดในการสกัดบอลโดนไม่เด็ดขาด
ว่าดิอาร์วิ่งไปเล่นโอเค โอ้โห
เนี่ยเห็นไหมเธอว่าซื้อเขามาแพงอ่ะเขายังยิงแล้วเนี่ย
โอ้เสียหายเลยครับ
ยิงดิ เอามันยิงไง
ไปตกตรงช่องที่หลุยส์ดิอาร์ต วิ่งโฉบบอลออกด้านนอกพอดีครับแล้วก็ปาดเข้ามาเจอกันที่ตัวเข้าฮอสครับดาวินนูเยส
โอ้โหสกัดพลาด
พลาด
อืมเว้ย
เป็นประตูที่สองของ
หนึ่งหนึ่งเว้ย
นูนเยสในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ครับ
เฮ้ยทำไมไลฟ์สกอร์มันห่างกันเยอะจังวะ
ดูจังหวะ
มันเด้งก่อนอยู่แล้ว
ทะยานเข้าหาบอลนะครับใช้ข้างเท้าด้านนอกนี่เปลี่ยนทางให้เข้าเสาแรกเลย
เหรอ
โอ้โหสมกับเป็นคู่นี้ครับมักจะมีประตู
นี่แล้ว
ชกไปหนึ่งดอก
เกิดขึ้นเยอะครับนี่ผ่านมาสามสิบสี่นาทีครับ
กูว่าแล้วไอ้เฮียไม่ยิงแมตช์ไหนไม่ยิงแมตช์กูพูดไม่ทันขาดคำไอ้สัตว์
อาร์เซนอลกับลิเวอร์พูลครับสกอร์อยู่ที่หนึ่งต่อหนึ่ง
เขาทำท่า
เฮ้ยเป็นอะไร
กดโต๊ะเลยเนาะ
เป็นอะไรใจเย็นๆโอ
เอ อ้
ย
มีเสมอ
เวลาเหลืออีกเยอะให้กูได้เฮบ้างอย่างเงี้ยพวกมึงไม่เฮกันเอาเฮกันกูนี่นั่งเสียวไอ้เวน
ชิคาส
เฮ้ยถ้าเสียอย่างนี้นี่ กูว่าเกมลิเวอร์พูลกลับมานะ
เฮ้ย
เฮ้ยมึงเชียร์ฝั่งไหนวะ
ไม่ใช่แบบดูดูตามดูตามดูตามรูปเกมดูตามรูปเกม
ไอ้เหี้ยฝั่งไหนได้เปรียบเอาเลยสัตว์
ดูตามรูปเกม
ลุยมาลุยแล้ว
เหี้ยแล้ว
เอ้ย
หืม
เฮียจ่ายถูกแล้วเนี่ยช่องเนี้ย
พี่หมึกเอาหน่อยนะพี่หมึก
บอลทุ่มโดยซิมิคัส
ไม่กล้าดูอ่ะเหี้ยไปอาบน้ำก่อน
อะไรวะจะจบแล้วเนี่ย
ล้างมือล้างมือล้างมือ
จะจบครึ่งแรกนี่นาทีอาถรรพ์เลยสัส
เปิดไปทางเสาสองหามาตีตั้งมาตั้งมาก็ติดปาเตแล้วดูว่าเชซุสจะสวนหาครับเชซุสแทงมามาร์ติเนลลี่
มันน่ากลัวอยู่นะ
มีข้างในกาเบรียล หรือว่ามาร์ติเนลลี่
คนเดียวแล้วกูว่า
มาเองมาแล้วล็อกล็อกหา
โอ้โห โอ้ยโอ้ยเหี้ย
แล้วก็เป็นของลิเวอร์พูลขึ้นนำอีกครั้งเลยครับโอ้โห
ไม่ล้ำเหรอ
ล้ำป่ะประตูฟ้องอยู่อ่ะ
โอ้โห นี่จะจบอยู่แล้วครับ อีกแค่ไม่กี่วินาทีนะ
ไอ้สัตว์นาทีบาป
ของลิเวอร์พูลขึ้นไปโดนตัดได้เสียหายเลยครับ
เห็นไหมถ้าไม่ล้ำลูกนี้สวนไวโคตร
ที่สวนมาอย่างนี้น่ากลัวชิบหายเลย
สิบห้าแรกครับ
ดีนะ
ลูกสวนมาอย่างนี้น่ากลัวมากเลยอาร์เซนอลน่ะ
โอ้โหน่าจะหนึ่งหนึ่งแม่ง
นำอย่างรวดเร็วจากกาเบรียลมาติเนลลี่ตั้งแต่นาทีแรกครับลิเวอร์พูลก็หลังจากนั้นทำเกมได้ดีขึ้นมาตีเสมอจาก
จบสองหนึ่งครึ่งแรกไอ้เวร
เฮีย เอาเรื่องจัดเลยอ่ะ
นาทีที่สามสิบสี่ แล้วก็เมื่อครู่นี้เองครับก่อนจบครึ่งแรก
เบรกก่อนครึ่งแรก
น่าจะดี
นิดๆ
เอ้า
ห้า
สี่ห้าทีท้าย
กองกลางกองกลาง
นาทีชาก้าได้ชาร์จจ่อๆทำให้เกมที่เอมิเรตสเตเดียมครับจบครึ่งเวลา
เว้ย เดิม
นะ
แรก
ไอ้ที่เก่งเขาไปลุ้นข้างในมาแน่เลย
สถิติอาร์เซนอลเป็นฝ่ายขึ้นนำลิเวอร์พูลอยู่สองต่อหนึ่ง
ดาวเก่งไอ้นี่ดูโทรศัพท์
พักสักครู่ครับ
โกเมสยังทัน
จะเข้าไปในสนามอยู่แล้วไอ้โค้ชของอาร์เซนอลน่ะ
อาร์เตต้า
ไอ้สัตว์
ซ้าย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 
ซ้าย
มันก็แลกกับความที่หมดไวก่อนไหม
เจโก้ขึ้นมา
แต่มันก็ไม่หมดนะเว้ยมึงดูดีๆมันฟิตนะเว้ย
ไหลต่อโชต้า
มันก็เนี่ยครึ่งหลังก็ยังวิ่งอยู่เลย
เฮ้ย
นี่อ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
โต้ฟรีมี
เฮ้ย
เรียบร้อยไอ้สัตว์
ฟิมิโน ของจริง
โอ้โห
ครับ
เหี้ย
ทีเดียวเด็ดขาด
นี่เป็นประตูที่สิบ
เฮ้ยเพื่อนชนแก้วกัน
เดิม
ของฟิร์มิโน่ในพรีเมียร์ลีกกับอาร์เซนอลนะครับ
ไปคนเดียวเลย
ไอ้เหี้ยเพิ่งเปลี่ยนตัวลงมาด้วยนี่
เป็นนักเตะลิเวอร์พูลที่
ไอ้เหี้ยแม่อ่านเกมโคตรขาดเลย
ยิงในเกมลีกชนะอาร์เซนอลได้มากสุดในประวัติศาสตร์สโมสรด้วย
ไอ้สัตว์ไอ้บุกมา
เนี่ยดูเด็กมันไปคนเดียวด้วยนะ
เปิดเปิดมา
เฮ้ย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 แฮนด์บอลแล้ว
สกัดได้เว้ย
แฮนด์บอลไปแล้ว
ไม่ออกอะไรออกไปแล้วหรือว่าอะไรฟาวใครฟาวไปแล้ว
น่าจะแฮนด์
แฮนด์บอล
น่าจะแฮนด์ในซาก้าเนี่ย
แฮนด์ซาก้าไอ้เหี้ยเอามือไปแล้วเหี้ย
เหรอ
มันไม่ทันแล้วมัน
ไอ้เหี้ยบอกตาดีวะไอ้เหี้ย
มันไม่ทันแล้ว
เออแต่นี่สกัดดี
เออ
ไหลคืนให้ชาก้า
สวยนะ เปิดย้อนขึ้นมาเฮ้ยนี่ตัวอยู่เอ้าเอาบอลเข้าทางซาก้าเอาเอา
เปิดมา
ไอ้เหี้ยกูกิ๊กเอาโอ้โห ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย
เหี้ยไม่ได้ไอ้สัตว์
โอ้ยังไม่พ้น
มาทางมาตินเนลลี่ก็ติด
ตาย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 ดิเออ
ไปช้าดิ
เอาให้ชาก้า
ไปลุ้นข้างหน้า
เปิดมา
ลุ้นข้างหน้าไปลุ้นข้างหน้าโอ้ย
โอ้ ย ออกไป
เอ้ย
อะไร
เอาจุดโทษ
เอ้า
จุดโทษเหรอเรื่องอะไรวะ
เสียจุดโทษครับ
จุดโทษอะไร
โอ้โหนี่ เดี๋ยวต้องดูนะครับว่าจังหวะไหนกันแน่เพราะว่าหลายจังหวะเหลือเกินแต่ว่าคนที่น่าจะเรียกฟาวล์ได้คือกาเบรียลเชซุสนะครับ
เฮ้ยอะไรวะ
แฮนด์เหรอแฮนด์บอลเหรอ
อื
เฮ้ยแม่งก็ไม่ไม่น่า
โอ้โหอันนี้มัน
มตั้งแต่แรกเลยครับ
ไม่แต่แบบก็แค่ปั๊มเฉยเหรอ
เดี๋ยวนะหรือหรือมันเตะ
ใส่น่องของกาเบรียลเชซุส
ไอ้เหี้ยภาพมุมนี้ไม่ชัด
โอ้แต่แรกเลยครับก่อนที่ฟันไดจะเคลียร์ยาวทิ้งไปนะครับลิเวอร์พูลแกะไม่ออกเองนะครับ มีจังหวะหลายครั้งที่จะเคลียร์บอลได้
อืม อืม
มีเรื่องกันแล้ว
ชาก้าเฮนเดอร์สัน
สองผู้นำทีมนะครับ
มาดิ
ซาก้านี่ถึงจะไม่ได้เป็นกัปตันแต่ก็
นี่มันไม่แต่ วี เอ อาร์ ไม่ดูภาพช้าอีกทีวะ
ลุกขึ้นใน
มันมุมมันไม่ชัดเลยมันเตะขาเลยเหรอเมื่อกี้ มันชัดขนาดนั้นเลยวะ
โอ้แม่งเอ้ย
แต่อันนี้มันก็ไม่ค่อย
ไอ้นี่มันยังงงตัวเองเลย
ไม่ค่อยชัดมากนะ
ดู วี อาร์ มั้ง
ชาก้าเนี่ย
อ๋อเปลี่ยนคู่ทันที
ไม่เมื่อกี้เฮี้ยนั่นมัน
เห็นมาเตที่ออก
เออ
ไอ้ไอ้
ถูกข้างเฮนเดอร์สันไปทุบหลังแล้ว
ไอ้ ไอ้หน้ามันไม่ยอมมันมาทำ
ชาก้าก็โดนบอลผลักเข้าไป
มาผลักข้างหลังหรืออะไรอย่าง
เข้าใจว่า
ไม่ผลักมากันเยส
ดึงคอเสื้อกัน
โอ้เตียโกมันน่าจะมันเข้าช้าเมื่อกี้จังหวะสกัดอ่ะ
อาร์เซนอลลุ้นเอาประตูขึ้นนำอีกครั้งครับจากลูกจุดโทษ
โอ้ยซาก้า
บูโยซาก้าเป็นคน
ไม่ให้ซาก้ายิงวะ
สังหารแบบนี้
ค่าตัวแพงเพื่ออะไรเลย
จุดโทษ
ดวลกับอลิสันแล้วครับ
เท้าซ้ายเหรอ
ใช่พี่มันถนัดซ้าย
อืม
ตัวซ้ายของบูโยซาก้า ลุ้นเอาประตูขึ้นนำอีกครั้งครับ ดูว่า
โอ้ย
จะ เฉียบขาดแค่ไหนครับ
กูว่าเซฟได้นะลูกเนี้ย
ระหว่างคนยิงคนเซฟหรือว่าเลือกเลือก
นี่ไงโอ้โหลูกถูกทางด้วยเฮีย
เหี้ยยิงเลย
เอาดูว่า สามสองที่อาร์เซนอลขึ้นนำอีกครั้งหนึ่ง
เซฟไม่ได้ แต่กูว่า
น้ำหนักทิศทางดีพอที่จะผ่านเซฟของอลิสันนะครับนำครั้งที่สามในเกมนี้
คมจัด
ในช่วงเข้าสู่สิบห้านาทีท้าย
ไอ้เหี้ยแล้วท้ายเกมแล้วด้วย สิบกว่านาที
มีลุ้นแฮตทริกด้วยนะครับบูโยซาก้า
แล้วก็
นี่เป็นจุดโทษแรกของอาร์เซนอลในฤดูกาลนี้
แต่เขาเช็ค วีอาร์ แล้ว วีอาร์ ก็ให้จุดโทษนะเขาถึงบอกให้จุดโทษ
เชี่ยไปถูกทางเลยสัตว์
น้ำหนักดีครับยิงแรงพอที่จะ
เออ เฟ้น
บอลข้ามเส้นไปก่อน
บอลมาถูกเลย สุดปลายมือไอ้นี่ก็ยิงคม โห
เจอโทษไม่มองครับ
ไม่ดู ไม่ดูด้วยหันมองหลังฟังเสียงอ่ะ
ดูกิริยาเป็นแฟนเอา
เชซุสไอ้มันไม่ได้เปรี้ยงป้างนะแต่แม่ง
นี่เป็นสองทีมที่ตั้งแต่เปิด
เออ
จังหวะลากเลยแม่งดี
ฤดูกาลมาในลีกเนี่ยพวกเขาแพ้
ซาก้าเหรอ
ฮะ
ซาก้าใช่ไหม
เจซุส
เออทั้งหมด
และ
ซาก้าด้วยทั้งคู่อ่ะเนี่ย
เลยอ่ะ
ทั้ง
คู่เนี้ย
ก่อนที่วันนี้จะต้องมาลุ้นกันเองนะครับแล้วก็เป็นอีก
ซาก้ากับเจซุสเนี่ย
ทีมชาติอังกฤษปะไอตัวเฮียเนี่ย
ที่อาร์เซนอลขึ้นนำ
ใช่
ดูดูเหมือนไม่มีอะไรนะซาก้าแต่กูเห็นจังหวะกอกแขกกอกแขกมันก็
สองครั้งแรกรักษาสกอร์ไม่ได้
ป๊อกออกมาเฉยเลยเฮียเลี้ยงไปได้เฉย
เป็นฟาวล์
เอาชงเพื่อน
เอาดิเอาดิเอาดิ
ไอ้เฮียแม่งไอ้นี่น่ะเอาเรื่องอยู่นะคนนั้นน่ะ
เอาอีกคู่หนึ่งไอ้เหี้ย
ได้เอาไว้พักแล้วครับ
จริง หลายคู่นะ
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยว
ไอ้สัส
จะจะ
เกมเดือดจัด
จะนัวกันหลายคู่นะ
เนี่ยตัวมันเล็กอ่ะแต่เทคนิคมันดีมากเลยอ่ะ
มันบาง
เหรอ
เปิดได้เปิดมาติด
เอ้ย
วิ่ง เอ้ย
เฮนเดอร์
เหี้ย
ของทางชาก้าเอามาอีกทีนึงเอเลียตก็โดน
เคลียร์
เรียกขึ้นมา
โอ้ย
แล้วก็
โอกาสสุดท้ายเลยอ่ะ
อาร์เซนอลทำได้ครับโอ้โห
โอ้โหได้เฮกันครั้งใหญ่นะครั ในสถานการณ์ที่
เย็ดเป็ด
ชนะลิเวอร์พูลทีเว้ย
เอออย่างเงี้ยประวัตินะ
ไอ้เหี้ยชนะที
<laughs>
วันนี้อาร์เซนอล
มาเยือนเจ้าถิ่นเขาแซม
มาเตลลี่ที่ยิงได้ตั้งแต่นาทีแรกเลยแล้วก็อีกสองประตูจากโบโยซาก้าในช่วงทดเวลาครึ่งแรกกับ
แต่มันได้กำลังใจนาทีแรกมาไวมากเลยประตูแรกมาไวมากเลยเฮีย
จุดโทษเป็นประตูชัยในนาทีที่เก้าสิบหกครับลิเวอร์พูลวันนี้ได้ สองประตูจากดาวิดนูนเยสนาที
อ่ะ
เอาเดิมเว้ย
ดีด้วย
เออ
ฟีร์มิโนนาที
เดี๋ยวได้ครับ
เดิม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 
เดี๋ยวได้ครับไอ้นั่นครับ
ได้ไป
เออ
ลุ้นแชมป์กับแมนซิตี้
โอ้โหหนาวขี้เลยจะมาสิ
ผ่านเก้าเกมพวก
ลุ้น top four มาแล้วปีนี้
เขายังรักษาจ่าฝูงไว้อย่างเหนียวแน่นอีกครั้ง
นี่แต่ถ้าแบบ
เพิ่มเป็น ยี่สิบสี่คะแนนแต้ม
ถ้าฟอร์มเจอ
นี่ถ้าพวกมึงลุ้น top four แล้วใครจะไปลุ้นแชมป์อะไรเหี้ยเขาถอดแชมป์กันหมดแล้วตอนเนี้ย
ก็ให้แมนซีแล้วพี่ผมไม่ลุ้นอยู่แล้วไม่เอาแชมป์
เหลือแมนซิตี้คนเดียวนะ
มีแค่สิบแต้มเท่านั้น
ต้องลุ้นให้อาร์เซนอล
วันนี้เราสองคนต้องลาท่านผู้ชมไปก่อน
ลุ้นลุ้นอย่างที่กูลุ้นนะ
พี่แมตช์หน้า
ให้อาร์เซนอลไป
สวัสดีครับ
ไม่พลาด
เจอแมนซีอ่ะ
เหมือนเดิม
แมนซีนี่โอกาสโอโอกาสที่นอนชนะน่าจะน้อยอยู่
มันอาจจะแพ้อาร์เซนอลก็ได้
เออก็ไม่รู้ใช่
เฮียโมได้แล้วไง
แม่งมันอ่ะ
เดือด
ถือว่ามันไหมถือว่า
สามสามห้า
เดือดโคตรเดือดอ่ะ
มันไหมถือว่ามันไหม
ห้าดาวอ่ะเอาไปห้ากะโหลก
อืม
เบนไวท์เล่น เล่นดีนิ่งมากเลยนะชอบมันนะ
ผมชอบซาซาก้า
กูชอบทุกคนเลย
กูไม่ชอบมึงอะนะ
โอ้ยลิเวอร์พูลชนะมาเยอะแล้วชนะบ้างนี่
โอ้ปีนี้แม่งแต้มแม่งเก็บไม่ค่อยได้เลย
เออ
เป็นไงครับฟอร์มวันนี้ถือว่าพอใจในฟอร์มของ
เสมอก็เยอะไอ้เหี้ย
พอใจ
อาร์เซนอลไหมพอใจมากมากมากไหม
อ่าลุ้น top four ครับ
ลุ้น top four อ๋อถ่อมตัวถ่อมตัวเจอแบบแมนซีนี่คิดว่าไง
ครับ ครับครับ ชนะ
เอ้ยโหมั่นใจขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่ไม่หรอกแต่ว่า มันมันเตะยังไม่ถึงครึ่งทางเลย
เดต้าคงเปิดอ่ะ
อ๋อ
มันดูอีกยาว
อ๋อโอเค
เออ
ลุ้น top four พอถ่อม ตัวไว้ก่อน
top four พอ top four ไปแชมเปี้ยนลีกพอ
ไม่ต้องต้องเล่นแบบเนี้ยเล่นแบบเนี้ยทุกคน
อ่า
อืม
มันก็เพจลิเวอร์พูลแบบไม่ไม่ไม่หยุดอ่ะ
เออ
มันต้องเล่นแบบเนี้ย
ไม่แต่ว่าต่อให้เกมบีบมันไวแต่มันมึงบอกว่ามันหมดก็ไม่หมดนะหมดกว่าจะหมดก็แทบหมดเวลาแล้ว
ไป เรียบร้อยกำลังกลับบ้านครับ โอ้ย บอลก็แพ้ ตอนมามาแท็กซี่ตอนกลับมี ภรรยามารับ เซ็งแมตช์หน้าเจอแมนซิตี้ด้วยมันบอกว่าเดี๋ยวจะไปดูที่บ้านด้วยโอ้โหมา ไม่มีอะไรจะเสียแล้วปีนี้ สู้กันต่อไปครับลิเวอร์พูล